สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึง วิธีการจัด format ให้กับข้อมูลที่เราต้องการแสดงผลนะครับ มาลองดูตัวอย่างง่ายๆ สักอันละกันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการทำตารางสูตรคูณนะครับ ผมก็เขียนโค้ดนะครับทำตารางสูตรคูณนะครับ ตั้งชื่อว่า mtable แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอาสูตรคูณแม่ไหนนะครับ ข้างในผมก็ใช้ loop นะครับ ก็คือ i เท่ากับ 1 จนกระทั่ง i เท่ากับ 12 แล้วก็ใช้ตัว print format นะครับ ก็คือตัว print format ก็จะเป็นอย่างเช่นแม่ 2 นะครับ ก็คือแล้วก็ n แล้วก็ i แล้วก็เป็น n คูณ i แบบนี้ ตรงนี้เราก็บอกว่าเป็น %d ใช่ไหมครับ เรารู้ว่าสูตรคูณของเราเนี่ยเป็น integer แน่นอนนะครับ อย่างเช่น2คูณ2เท่ากับ 4 แบบนี้ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้ง อันนี้เราก็จะได้เป็นตัวสูตรคูณใช่ไหมฮะ อันนี้เราก็รันดูนะครับ mtable สมมุติเอาแม่ 2 แล้วกันนะครับ ง่ายดี แล้วก็รันดูนะฮะ ลองดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ดูเผินๆก็ดูพอรับได้นะครับ แต่ถ้าเราจะให้มันสวยงามนะครับ ตัวเลขปกติแล้วตอนที่เราพิมพ์ผลลัพธ์มาหลักหน่วยควรจะต้องตรงกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ2คูณ9ได้ 18 ถัดมา2คูณ10 ได้ 20 เนี่ย หากเราต้องการที่จะ format ให้หลักหน่วยตรงกันเราจะทำยังไงนะครับ ผม copy เวอร์ชันนี้เก็บไว้ให้ดูนะครับวิธีการนะครับตรง format specifier นะครับ ตอนที่เราใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับ เราสามารถกำหนดนะครับความกว้างที่เราต้องการได้นะฮะ อย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเลข 2D ลองดูความแตกต่างนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าผมต้องการให้ตัวเลขนะครับที่จะแสดงนะครับมีความกว้างเท่ากับ 2 แล้วก็ให้ชิดทางขวามือนะครับ ถ้าเกิดความกว้างเนี่ยไม่ถึง 2 ก็เหมือนกับว่าใส่ space bar เข้าไปข้างหน้า เดี๋ยวลองดูตัวนี้อันที่ 1 นะครับ สั่งรันดู คราวนี้สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้นะครับ อย่างเช่นตรงที่เป็น2คูณ9กับ2คูณ10 คราวนี้เราจะเห็นความแตกต่างละ เนื่องจากตัวเลข 10 ตรงนี้นะครับ จะถูก format ด้วยเปอร์เซ็นต์ 2D ใช่ไหมครับ 2D บอกแล้วว่าเราต้องการความกว้างเท่ากับ 2 โดยที่ว่าถ้าความกว้างของข้อมูลนะครับมีไม่ถึง 2 อย่างเช่นเลข 1 ตัวนี้นะครับ ก็ให้ใส่ space เข้าไปข้างหน้า 1 ตัว คราวนี้มาดูส่วนที่เป็นผลลัพธ์บ้างนะครับ ส่วนที่เป็นผลลัพธ์อย่างเช่น2คูณ1ได้ 2 2คูณ2ได้ 4 เนี่ย ส่วนที่เป็นผลลัพธ์ถ้าผมต้องการให้ข้อมูลตรงหลักหน่วยตรงกันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็น 2D แบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะเดี๋ยวตัวข้างหน้าจะใส่ด้วยก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ทุกอย่างเป็น 2D หมดเลย รันนะฮะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวสูตรคูณที่พิมพ์ออกมาแบบสวยงามคราวนี้นะครับ ลองดูถ้าผมเอาแม่ 20 นะครับ สั่งรัน สังเกตนะครับพอเป็นแม่ 20 นะครับ ส่วนที่เป็นคำตอบเนี่ย มันจะมีความยาวเท่ากับ 3 ตัวละ แต่พอเราใช้ 2D นะครับ เราใช้ 2D เนี่ยแต่เครื่องก็ยังแสดง 3 หลักให้ได้นะครับ แต่ว่าจะแสดงไม่ถูกต้องละ เพราะว่าเราต้องการให้หลักหน่วยเนี่ย ตรงดิ่งกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราใช้ตัว format เราจะต้องรู้เลยว่าความกว้างของตัวอักษร หรือว่าตัวเลขของเรานะครับ สูงสุดจะมีกี่ตัวนะฮะเพื่อให้แสดงผลได้ถูกต้องนะครับ งั้นตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นเลข 3 นะฮะ แล้วก็รันนะครับ คราวนี้ส่วนที่เป็นคำตอบนะครับ ก็จะดูถูกต้องละตรงนี้เห็นไหมครับ 20 40 60 80 แล้วก็ 100 ตรงนี้คราวนี้มาดูนะครับการ format เพิ่มเติมแล้วกันนะครับถ้าตัวเลขเรามีจุดทศนิยมด้วยนะครับ เราจะทำยังไง สมมุติว่าผมก็เขียนง่ายๆอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นตารางในการหา square root แล้วกัน เริ่มตั้งแต่ square root ของตัวอะไรนะครับ อย่างเช่น อันนี้แล้วก็ to n แบบนี้ แล้วผมก็สั่ง loop นะครับ ตรงนี้ก็คือ จากตัวเลขนี้ ไปถึงตัวเลขนี้แล้วใน loop นะครับ ผมก็สั่งพิมพ์นะครับ ก็คือโดยที่พิมพ์ตัว i ออกมานะครับ แล้วถัดมาก็เป็น square root 2 ของตัวเลขตัวนั้นๆนะครับ ผมก็ใช้ตัว math class นะครับ แล้วก็เรียกตัว square root นะครับ แล้วก็ ผ่านค่าตัว i เข้าไปแบบนี้ ส่วน format ข้างในนะครับ ก็คือ ตัวแรกนะครับ i เรารู้ว่าเป็น integer ธรรมดา ถัดมานะครับ ผมก็บอกว่าเป็นแบบนี้ได้นะฮะ ถ้าต้องการเอาทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นใช้ลักษณะเช่นนี้ใช่ไหมครับ จุด 2f เนี่ย f นี่ก็คือตัวเลขที่มีจุดทศนิยมนะฮะ สมมติทำแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ เรียกตัว square root table นะครับ1ถึง 50 เลยละกัน ตัวนี้คอมเมนต์ไป สั่ง run ตรงนี้นะครับ ลืมไปผมต้องใส่ %n นะฮะ เราจะใช้เป็น %n หรือว่า backslash n ก็ได้นะครับ แล้วก็สั่ง run ลองดูนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ ตัว square root นะครับ โดยที่มีทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ จุด 2f ก็คือเอา 2 ตำแหน่ง นั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับผมใส่ไว้เป็น 3D ก็ได้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วพอตัวเลขใช่ไหมครับ ถ้ามีหลักเดียวแล้วไปพอมี 2 หลักขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะโยกัน นะฮะผมก็ใส่แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าตรงจุด 2 ตรงนี้ผมเป็นจุด 4 ก็ได้ ก็จะได้เป็นทศนิยมแบบ 4 ตำแหน่งนะครับ รันดูนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ได้เป็นตัว square root ออกมานะครับ ตามตัวทศนิยมที่ผมกำหนดเอาไว้ได้นะฮะ เอาละครับ ลองมาดูตัวเลขที่มีความยาวเยอะๆ อย่างเช่นเป็นหลักพันหลักล้านเนี่ย โดยปกติเราต้องการที่จะใส่ตัวคอมมาเข้าไปด้วย ใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ สมมุติผมตั้งนะฮะขึ้นมาอีกอันหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าผมมีตัวเลขแบบ double แล้วกันนะครับ แล้วผมต้องการ format ให้มีคอมมาอยู่ด้วยนะครับคราวนี้ผมจะ format ตัวเลขตัวนี้ให้ดูนะครับ ผมก็ พิมพ์แบบนี้ได้นะครับ ก็คือตัว d format ให้ดูสัก 2-3 แบบนะฮะ แบบที่1นะครับ ผมก็บอกว่าตัวนี้เป็น double ใช่ไหมครับ ก็เป็นแบบจุด 2f แบบนี้ เป็นเปอร์เซ็นต์จุด 2f นะครับ แบบที่ 1 แล้วก็แบบที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมแก้อันนี้เป็นทศนิยมมากกว่า 2 ตำแหน่งดีกว่านะครับ อันนี้พิมพ์ 2 ตำแหน่งนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าพิมพ์นะครับ ความยาวรวมนะครับ เอา 15 ตำแหน่ง แล้วเอาทศนิยม 2 ตำแหน่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ได้เห็นความแตกต่างหลายๆแบบ โดยที่อันนี้นะครับ ผมใส่คอมมาเข้าไปข้างหน้านะฮะ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยผมขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยดีกว่านะฮะ ทุกครั้งที่พิมพ์ก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว D เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมรันตัว demo ลองดูนะครับ สังเกตความแตกต่างของ 3 อันนี้นะครับ ก็คือถ้าผมพิมพ์จุด 2f ธรรมดานะครับ ผมก็ได้คำตอบเป็นตัวแรกใช่ไหมครับ ก็คือชิดซ้ายปกติ แต่คราวนี้พออันที่ 2 ผมบอกว่าเป็น 15.2f นะครับ คือ 15 นี้จะนับตัวที่เป็นจุดกับตัวที่เป็นตัวเลขหลังจุดทศนิยมด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือตรงนี้นะครับ สูงสุดจะยาวทั้งหมด 15 ตัวนะฮะ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าผมมีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีคอมมานะครับ พอหลังเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เป็นตัวคอมมาเลย เครื่องจะใส่คอมมาที่ทุกๆ 3 หลักก็คือหลักพันหลักล้านแบบนี้เป็นต้นให้นะครับ อันนี้คือการ format ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเอาละครับสำหรับเนื้อหาคร่าวๆของการใช้ format specifier อย่างง่ายตอนที่ 1 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ